เริ่มได้แล้วค่ะ
อันนี้นะคะพี่ก่อนใช้ พี่กดตัวนี้ค้างไว้นะคะ มันจะขึ้นเลข0เห็นไหมคะ
ค่ะ
พี่จะเพิ่มระดับตามเข็มนาฬิกา
ค่ะ
หมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าจะลดนะคะ พี่ทวนเข็มนาฬิกากลับมา 20 กำลังวัตต์ก็คือประมาณ
ค่ะ
1,800 วัตต์นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวตั้งอุณหภูมิ60 70 160 แล้วแต่ว่าอุณหภูมิเอาไว้อุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลา
ค่ะ
ตามเข็มนาฬิกาก็คือเป็นนาที ทวนเข็มนาฬิกา
อะไร
อะไรวะ
อะไร
ทำไมมันไม่ขึ้นชั่วโมงอ่ะ
ยังไงก็หมุนวนกลับมันก็เป็นชั่วโมง
อ๋อนี่ ทวนเข็มกลับก่อนมันจะขึ้นเป็นชั่วโมงนะคะพี่ ถ้าตามเข็มนาฬิกามันจะเป็นนาทีนะ ตัวนี้เราสามารถแตะสัมผัสได้นะคะ ชั่วโมงนึงกินไฟอยู่ที่ประมาณ2 บาท 50 สตางค์ประมาณนะคะพี่ มันจะใช้กับสแตนเลสอย่างเดียวสแตนเลสเหล็กโลหะ3อย่าง แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมจะไม่ทำงานนะคะ ยกภาชนะขึ้นมันจะตัดการทำงานให้เองอัตโนมัติเลย มันจะขึ้น มันจะขึ้นเป็นตัวอย่างเงี้ย
มันจะกระพริบ
กระพริบ มันจะกระพริบเห็นไหมคะแต่ถ้าเราวางภาชนะลงมา มันจะหยุดกระพริบ นี่คือมันทำงาน นะ แล้วก็ถ้าเรากด ใช้พร้อมกัน2หัวเตาใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาวางเลย มีแต่ผ้ามาวางอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะคะ เราเอาหม้อมาวาง สามารถใช้ผ่านผ้าได้ เพราะมันจะสื่อแม่เหล็กมันจะสื่อขึ้นมาผ่านผ้านะคะ น้ำแกงเลอะนะคะพี่ไม่ต้องกลัวตรงแผงวงจรนะคะ โดนได้ไม่เป็นไรนะคะ น้ำร้อนๆจะกลายเป็นน้ำเย็น จะกลายเป็นน้ำอุ่น ไม่ใช่เย็นนะพี่จะกลายเป็นน้ำอุ่นนะ เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆค่ะ ใช้ฟองน้ำกับสไลด์เช็ดเลยนะคะ แล้วก็ อัตราการกินไฟอย่างที่บอก ข้างในนี้เราก็ยังแตะได้เหมือนกันที่มีน้ำแต่ว่าสแตนเลสตัวนี้มันจะร้อนนะคะ เพราะมันเป็นตัวเก็บความร้อน ข้างนอกแผงตรงนี้มันจะเย็นหมดเลย แต่ข้างในนี้มันจะอุ่นๆนะ มาดูหัวเตาที่3นะคะพี่ หัวเตาที่3ตัวนี้จะเป็นหัวเตาปิ้งย่างปิดก่อน หัวเตาที่3จะเป็นหัวเตาปิ้งย่าง ตัวนี้พี่สามารถย่างอะไรก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นหัวเซรามิก ที่ห้ามแตะเลย เป็นหลอดฮาโลเจน หลอดตัวนี้มันใช้อายุกันประมาณ9 ปี 8-9 ปีนะคะ เราถึงเปลี่ยนครั้งหนึ่ง เวลาพี่ย่างนะ พี่เอาตัวนี้ลอง ไม่ต้องเป็นสแตนเลสก็ได้ เป็นตะแกรงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พลาสติกนะคะ เอาตะแกรงรองนะคะ แล้วก็ย่างอะไรก็ได้ ตั้งเวลาอุณหภูมิได้เหมือนกันหมด
ค่ะ
อันนี้มีเมนูเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไว้ เวลาทำความสะอาดอย่างที่บอกมีคราบมีน้ำมันอะไรเงี้ย ฟองน้ำสไลด์อย่างเดียวนะคะ อย่าเอาฝอยนะ เอาตรงที่มันนุ่มๆนะ โอเค เรียบร้อย
แล้วเขาบอกว่าตรงนี้ใช้แก้วได้เหรอคะตรงเซรามิก
อ๋อตรงนี้ใช้แก้วได้ แก้วต้องเป็นแก้วที่มันทนความร้อนนะคะพี่ อันนี้วางได้
ค่ะ
หรือเป็นเซรามิกที่มันทนความร้อนอะวางได้หมดเลย
ค่ะ
และถ้าเราใช้แก้วไม่จำเป็นต้องใช้ตะแกรง วางได้เลย
แล้วก็ใช้สแตนเลสก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
สแตนเลสก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่แรงนะ มัน
ค่ะ
กำลังไฟมันไม่แรงเท่ากับ หัวนี้ นะคะเพราะว่ามันเอาไว้สำหรับย่างแล้วก็อุ่นของเล็กๆน้อยๆทำกับข้าวอย่างเช่นต้มอะไรนานๆเงี้ยไม่แนะนำ
ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่มีของวางตรงนี้ก็ร้อนอยู่ดีใช่ไหมคะ
หมายถึงถ้าเราเปิดอะร้อน แต่ถ้าเราไม่เปิดมันก็จะไม่ร้อน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ใช้ได้ทีละสองหัว
ค่ะและการรับประกันที่บอก15ปีกับปีหนึ่ง
หัวตัวนี้หัวแม่เหล็กนี่คือ15 ปี
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าตัวนี้หลอดมันอยู่ที่9 ปี
ค่ะ
แล้วแต่ว่าแผงวงจรนี้เรารับประกัน1 ปีแผง
ค่ะเดี๋ยว
ถ้าสมมุติว่ามันพังกรณีมันพัง
ค่ะ
นะคะ หัวนี้จะใช้ได้แค่หัวเดียวเอ้ยไม่ใช่มันพังหัวเดียวก็ซ่อมหัวเดียว
ค่ะ
สองหัวใช้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าแผงวงจรมันแยกกันนะ
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเราเริ่มใช้เมื่อไหร่ค่อยส่งใบประกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าถ้าพี่จะเปิดใช้เมื่อไหร่ พี่เขียนใบรับประกันว่าพี่เริ่มใช้วันนี้นะแล้วส่งเข้าบริษัท มันจะอยู่ในกล่องนะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือประกัน มี15ปีกับปีหนึ่งก็คือแผงวงจร1 ปีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้ถ้าเกิด มีประกันไหมคะตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอคะ
อืม
ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งาน แต่ว่ามันไม่ได้แตกง่ายนะพี่ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ไฟเบอร์ผสมเรซิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเซรามิกมันจะมีความยืดหยุ่นไง
ค่ะ
เวลาพี่เอาอะไรกันอย่างเงี้ย ยกเว้นพี่ทุบมันนะ
ค่ะ
ถ้าพี่ทุบมันอ่ะมันแตก หรือยังเป็นขวดซอสขวดน้ำปลาตกใส่มันก็ไม่แตกไม่ร้าว
ค่ะ ค่ะ คุณค่ะ